ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่งงานนะฮะ งานอัปเดตระบบ servo นะครับ แล้วก็ รีโมทจอยสติ๊ก
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
แนะนำวิธีการเล่นนะครับผม
ผมมาคุณมาที่
เปิดรีโมทนะครับ
งั้นผมไม่อยู่
สัญญาณลิงก์กันแล้วนะฮะ ตอนนี้อัปเดต เอว360 องศา นะฮะ
แล้วตัวแล้วว่าพี่ชาย
ระบบ servo นะครับ 3 จุด
แบบนี้
แล้วก็ตามคำขอนะครับ สามารถงับบุ้งกี่ได้ มากกว่าเดิมนะฮะ ของเดิมบุ้งกี่งับได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ลองดูนะฮะที่บุ้งกี่ อันนี้อัปเดตให้มันงับได้อีก อันนี้สุด สุดแล้วนะครับผม ทางด้านบุ้งกี่นะครับ ลูกค้าขอมาจัดให้ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ อันนี้ เป็นของแถมแล้วกันนะไฟส่องสว่าง
ไม่มีใครขอมาแน่ๆ
แล้วก็สติกเกอร์นะครับ
บอกว่าช่วงนี้คุณเป็นโควิดก็เลยมาไม่ได้ ที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันไม่ติดต่อเลย
ท่านใดสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือติดต่อมาทางเพจก็ได้ เล่นง่ายกว่าเดิม เวลาจอดก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะฮะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม